ค่ะ ทีแรกป้าน้องตั้งใจจะเปลี่ยนบรรยากาศไปกินที่สนามหญ้านะคะ แต่พอดีวันนี้งานหลายอย่างเหลือเกินค่ะ วิดีโอก็ถ่ายไป3ช็อตมั้งคะ แล้วก็ทำงานอื่นอีก แล้วตอนเย็นนี้อากาศก็ครึ้มๆค่ะ นะคะ วันนี้ป้าน้องทำน้ำพริกไข่ค่ะ เนี่ยป้าน้องก็เลยมาตั้งขันโตกเนี่ยค่ะ ตอนนี้พอคนแก่แล้วเนี่ย ถ้าเผื่อข้าวเนี่ยตั้งกับพื้น <laughs> มันไม่ถนัดนะคะ ป้าน้องก็เลยเอาโตกอันเล็กมาค่ะ แล้วเวลาจะกินเนี่ยค่ะ เราก็เนี่ยค่ะ ก็ตักผักเนี่ยมา เราจะเอาไข่สักซีกหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะ น้องเป็นคนกินง่ายๆค่ะ เนี่ยป้าน้องก็กินน้ำพริกอย่างเดียวนะคะ แล้วอาจจะตามด้วยผลไม้หรืออะไร วันนี้เป็นน้ำพริกไข่ค่ะ ก็ใช้ไข่เป็ดต้มป้าน้องไม่ชอบกินไข่ไก่เขาเละค่ะ ไข่เป็ดเขาจะไม่เละ อันนี้มันเป็นไข่เลี้ยงทุ่งด้วยนะคะ เขาไม่ปล่อยให้เป็ดหากินเองค่ะ เนี่ย พอดีน้องข้างบ้านเขาเป็นโรคโลหิตจาง แล้วเขาก็โทรมาหาป้าน้องว่า พี่หนูจะกินอะไรได้บ้าง ก็บอกใบผักใบเขียวทั้งหมด จะเป็นตำลึงเป็นคะน้าเป็นบรอกโคลีก็ได้ แล้วถ้าเผื่อเป็นผลไม้ ก็เอาลูกพรุนแห้งเนี่ยค่ะก็ได้ค่ะ เขาจะมีขายนะคะ ลูกพรุนเนี่ยจะช่วยหรือมะละกอเนี่ยจะช่วยให้การขับถ่ายดี ลูกพรุนจะมีธาตุเหล็กเยอะเยอะค่ะ แต่ถ้าเผื่อเป็นเบาหวานก็ ลูกพรุนหรือลูกเกดเนี่ยไม่ควรกินนะคะ ก็ใช้ผักใบเขียวเนี่ยป้าน้องก็จะมีผัก เก็บที่ต้นค่ะ เนี่ยค่ะป้าน้องก็จะกินง่ายๆอย่างเงี้ย มากินกันด้วยกันนะคะ ผักน้ำพริกทุกชนิดเนี่ยป้าน้องจะชอบมากเลย นะคะ ฉะนั้นป้าน้องเป็นคน ไม่นั่นจริงๆท้องไม่ผูกค่ะ ตอนนั้นไปทำฟันข้างล่างหมอเขามันเป็นลำนาดเขาถอนออก4ซี่ แล้วป้าน้องไม่ได้กินน้ำปั่นผัก แล้วเราก็กินผักไม่ได้ มันก็มีปัญหาการขับถ่าย แต่พอข้างหลัง ไหวตัวทันนะคะ ก็จะกินผักเยอะๆ แล้วก็จะไม่มีปัญหาเลยค่ะ เราจะก็มีน้ำปั่นผักอีกนะคะ น่ากินไหมคะเนี่ยน้ำพริกกัน น้ำพริกไข่นะคะ ก็จะกินผักเยอะๆป้าน้องขออนุญาตไม่ทานนะคะ เพราะว่าทานแล้วพูดไปด้วยเนี่ย คนแก่อาจจะสำลักอันตรายถึงชีวิตค่ะ เดี๋ยวเดือดร้อนก็ต้องมา ช่วย ยกกระแทกอีกนะคะ ป้าน้องพยายามจะอันนี้เพียงแต่ตัวอย่างให้ดูจริงๆจะไปนั่งกินกลางสนามจะเปลี่ยนบรรยากาศแต่พอดีอากาศวันนี้ไม่ไหวค่ะ แค่นี้นะคะขอบคุณมากจะมาทำน้ำพริกไข่นะคะ ก็มีหัวหอม4หัวกระเทียมหัวหนึ่งค่ะ แล้วก็พริกอ่อน พริกขี้หนูนะคะพริกอ่อน เขียวเหลืองแดงค่ะพริกขี้หนู มะเขือเทศค่ะ เราจะมีไข่ต้ม นะคะนิดหน่อยนะคะ คั่วหอมกระเทียมใส่หม้อค่ะเอาเกลือใส่นิดแล้วใส่น้ำส้มไปหน่อยค่ะ ไข่จะได้ไม่ติดเปลือกนะคะ พอน้ำปุดเป็นฟองจับเวลา9 นาทีป้าน้องจะมาทำน้ำพริกไข่นะคะ ก็จะคั่วนะคะ ร้อนจังไม่อยาก จุดเตาถ่านนะคะเอาน้ำมันใส่ไป สัก2 ช้อนชานะคะแล้วก็เอา อะไรที่มันสุกยากใส่ก่อน เช่นหัวหอม มะเขือเทศนะคะกระเทียมแล้วพวกพริกก็ใส่ทีหลังค่ะคั่วไฟทีแรกปานกลางนะคะแล้วไฟอ่อนๆแล้วก็มาลอกเปลือกทิ้งนะคะจะลอกเปลือกทิ้งกระเทียมไม่ต้องลอกหมดก็ได้นะคะเขาจะบอกเขาจะมีกลิ่นหอมเก็บผักที่สวนมานะคะ ก็จะกินผักต่างๆค่ะ นะคะก็มีตำลึง มีผักกาดน้ำมีผักกาดขาวนี่เหลือนะคะแล้วก็มียอดแคร มีดอกขจรหรือดอกสลิดค่ะกระเจี๊ยบขาวนี่ป้าน้องไม่นึ่งนะคะกินดิบแล้วก็มียอดบวบ แล้วก็ผัก กระสังค่ะ นะคะแล้วป้าน้อง เก็บมะละกอที่ต้นเมื่อวานนี้มาตำส้มตำเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งป้าน้องก็หั่นเดี๋ยวจะเอานึ่งนะคะ กินกับวิธีนึ่งเอานะคะป้าน้องจะไม่ลวกนะคะวิตามินซีมันจะไปหมดค่ะเนี่ยก็ใส่สเตนเลส เวลานึ่งแล้วน้ำผักมันก็จะได้อยู่ในสเตนเลสนะคะ ประมาณสักปลาไว้นะคะใส่ปลาร้า1 ช้อนโต๊ะนะคะลองแล้วก็คลุกค่ะ คลุกแล้วเดี๋ยวก็ชิมดูถ้าเผื่อไม่นั่นค่อยใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ปลาร้านี่ป้าน้องจะไม่เอามากนะคะ คนไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ปลาร้าค่ะ นะคะแล้วก็คลุกให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยค่ะ เอ้ยชิมก่อนเพราะไม่รู้ปลาร้าเค็มไหม เวลาคลุกเนี่ยเธอพยายามเบี่ยงมือไปนี่สิ มือเธอมันบังครก เบี่ยงมือไปอย่างนั้นอ่ะชิมสิ ตักใส่ช้อนอีกช้อนนะคะชิม ยังเค็มไม่พอเติมซีอิ๊วขาวหน่อยค่ะ แล้วชิมอ้อยลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ทั่วแล้วชิมอีกที ป้าน้องไม่กินชูรสเราต้องการรสหวานนะคะ แต่คนเขากินชูรสเขาก็ใส่ชูรสป้าน้องไม่กินค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ชิมอีกทีค่ะ ว่ามันใช้ได้ยัง ใส่พริกขี้หนูมากไปมั้ยเผ็ดอีกแล้ว ขาดเลย จะไม่ใช้มีดตัดค่ะ ใช้เชือกตัดค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะเขาก็จะไปเป็นชิ้นๆ อันนี้10 นาทีค่ะ ป้าน้องดูจะรู้10 นาทีนี่เขาสุก หมดนะคะ เนี่ยไข่แดงไข่ขาวสุกหมด10 นาทีค่ะ น้ำเดือดพอฟองขึ้นปุ๊บ10 นาทีแล้วตักขึ้นนอกน้ำเย็นค่ะ นี่คน เนี่ยเวลาคนต้องหลบเขาเนาะ คนมาใกล้ๆมีไข่ เอาไข่ใส่ไปนะคะ ใส่ไข่ใส่ไป แล้วก็ชิมอีกทีค่ะ แล้วก็ตักทำน้ำพริกไข่ต้มนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำพริกเราก็ใส่ไข่ นะคะ แล้วก็ผักต้ม ผักที่สวนบ้าง ซื้อบ้างนะคะ ก็มีผักกาดขาวซื้อค่ะ ผักกระสังที่สวนค่ะ ยอดแครก็ที่สวน ยอดชะอมก็ที่สวนค่ะ กระเจี๊ยบซื้อค่ะ แล้วก็มี ผักกาดน้ำสีแดง แล้วก็ยอดตำลึงนะคะ ยอดบวบ แล้วก็มะละกอค่ะ เอามานึ่ง แล้วดอกขจรสีทองค่ะ ดอกขจรสีทองนี่หายากนะคะ หอมด้วยค่ะ ใครขาดธาตุเหล็กนะคะ เนี่ยผักตำลึงนะคะ ผัก กาดน้ำ ยอดแคร เนี่ยค่ะ มีบรอกโคลี่ก็เอาบรอกโคลี่ใส่ค่ะ เขาก็จะมีแคลเซียมด้วยค่ะนะคะ เห็นไหมคะ มันก็เป็นพริกน้ำพริกไข่ต้มชนิดหนึ่งนะคะ ป้าน้องจะโค้ดให้เห็นชัดๆอีกทีนะคะ เนี่ยเอาให้เห็น ป้าน้องเอามาใส่ตัวหงค่ะ เอามาใส่ตัวหงค่ะ แล้วผักก็แบ่งช่องเพื่อการ หยิบง่ายนะคะ เมื่อเช้าก็กินไข่กันเยอะแล้ว นะคะ มื้อนี้ก็เลยใส่ไข่นิดหน่อยค่ะ นะคะ ก็เอาไข่เนี่ยป้าน้องจะไม่ใช้มีดผ่านะคะ จะใช้ด้ายตัดเอาค่ะ เขาจะไม่ติดค่ะ นี่ค่ะน้ำพริกไข่ค่ะ อยากรู้วิธีทำและเคล็ดลับต่างๆ ตามเข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาลโดยป้าน้องนะคะป้าน้องจะมีวิธีทำและเคล็ดลับต่างๆ ให้อย่างมากมายค่ะเนี่ยผัก ก็หลายหลายชนิดนะคะ ไม่ควรกินผักซ้ำๆกัน สีก็ไม่ควรซ้ำกันนะคะ หมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อาหารก็ไม่ให้ซ้ำกันค่ะ ไม่งั้นจะขาดสารอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ คนไทยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ แต่ปรากฏว่าผู้คนเนี่ยขาดสารอาหาร โดยเฉพาะวิตามินซีค่ะ เช่นเลือดออกตามไรฟันนะคะ แล้วก็โลหิตจาง วิตามินซีเนี่ยเขาจะมีในผักผลไม้สดนะคะ ถ้าเผื่อคุณเก็บจากต้นมาทิ้งไว้นานๆ หรือคุณหั่นแล้วคุณไปล้างน้ำวิตามินซีเขาละลายไปในน้ำนะคะเขาก็จะไปกับน้ำเราก็กินกากค่ะ กินเซลลูโลสหรือพวกกากนะคะ ก็ช่วยในการขับถ่าย แต่วิตามินซีเนี่ยเขาช่วยให้ร่างกายแข็งแรง เหมือนคนมีแขนขาหลาย ๆ แขนค่ะ กระฉับกระเฉง ขนาดอาจารย์เนี่ยจบไอ้ด็อกเตอร์ทางโภชนาการนะคะ มาจากอังกฤษเนี่ย ปรากฏว่าไปหาหมอ เพราะอาจารย์เวลายิ้มทีมีแต่เหงือก ปรากฏว่าขาดวิตามินซีค่ะ เห็นไหมคะ ถึงเรารู้เราไม่ระวังมันก็ขาดได้ ถ้าเผื่อชาวบ้านเนี่ยจะหั่นผักก่อนแล้วไปล้างวิตามินเขาก็จะไปหมดนะคะ จะเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยหาคนที่แข็งแรงเนี่ยยากค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องเขากินตามเรื่องตามราวนอกจากคนที่สนใจในด้านโภชนาการศึกษาเท่านั้นนะคะ นี่คือเกร็ดความรู้ที่ป้าน้องให้ทุกๆคนนะคะ ผลไม้ก็เหมือนกันค่ะ เก็บไว้นานก็จะวิตามินซีก็จะสูญสลายไปค่ะ ฉะนั้นกินสดดีที่สุดนะคะ สนใจเคล็ดลับและวิธีทำอย่าลืมติดตามเข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะ ป้าน้องมีเคล็ดลับและวิธีทำที่ดีและน่าสนใจให้ค่ะ ขอบคุณมากนักศึกษาต่างๆ รวมทั้งพวกจบปริญญาด้วยนะคะ แล้วก็นักศึกษาที่มาฝึกงานทั้งด้านโภชนาการและโภชนาบำบัด แล้วก็เป็นคนคิดแคลอรี่ตามที่หมอสั่งให้คนไข้แต่ละคนค่ะ แล้วก็พานักศึกษาทำอาหาร แล้วก็ขึ้นเยี่ยมติดตามผลตามบอร์ดค่ะ ใครเขาไม่เข้าใจ หรือไม่ยอมกินอาหารที่เราจัดไปให้อย่างเช่นจืดเนี่ยไปแอบกินเค็มเบาหวานเนี่ยไปแอบกินของหวานเนี่ย เราก็จะให้คำแนะนำเขาป้าน้องจะไม่ห้ามนะคะ บางทีเจ้าหน้าที่ตามวอร์ดเนี่ยโทรมาพี่น้องขึ้นมาดูหน่อยทำไมคนไข้อะน้ำตาลไม่ลดผ่าตัดไม่ได้ ก็บอกลองดูสิคะ เขาแอบกินอะไรเปล่าเขาบอกไม่มีป้าน้องขึ้นไปคุยเดี๋ยวเดียวค่ะ เขาบอกหมดเลยค่ะ เขาบอกว่าหมอ ดิฉันกินขนมครกไป4 ฝาอ้าวคุณกินขนมครก1 ฝาคุณก็ตักข้าวที่ดิฉันให้มาเนี่ยออก1 ช้อนโต๊ะกิน2 ฝาก็2 ช้อนโต๊ะกิน3 ฝาก็3 ช้อนโต๊ะกิน4 ฝาก็4 ช้อนโต๊ะมันไม่อิ่มละหมอไม่อิ่มก็กินผักเยอะๆแล้วกินเกาเหลาน้ำนะคะอย่าไปกินเกาเหลาแห้งนะคะเขาจะใส่น้ำมัน 1 ช้อนชาเท่ากับ45 แคลอรี่ค่ะเนี่ยไข่1 ฟองให้70 แคลอรี่ไข่ต้มนะคะถ้าเผื่อคุณเอาไปทอดเมื่อไหร่คุณใส่น้ำมันไปเท่าไหร่คะ คุณ เอาไปทอดเนี่ย5 ช้อนชายังไม่อยู่มั้งคะก็เอา5คูณ45บวก70ค่ะเห็นไหมคะมันคูณออกมาจะได้แคลอรี่เท่าไหร่ นะคะเพราะป้าน้องเรียนแล้วก็สอนคนไข้มา30 ปีค่ะแล้วก็ใช้กับปฏิบัติกับตัวเองเนี่ยได้ผลจริงๆนะคะ ทางด้านโภชนาการเนี่ยค่ะป้าน้องกรกฎานี้ป้าน้องก็จะ82แล้วค่ะป้าน้องก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ แล้วก็อยู่ที่จิตใจเราต้องเข้มแข็งและปฏิบัติตามให้สม่ำเสมอ แล้วก็ อย่าปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอย่าไปเครียด การเครียดเนี่ยก็ทำให้เรากินไม่ได้บ้างแล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงอาหารไปบ่อยๆสีสันช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เชื่อป้าน้องนะคะ